ค่ะก็ สวัสดีนะคะกลับมาอีกครั้งนะคะก็วันนี้นะคะคลิปต่อเนื่องนะคะก็ถ่ายติดๆกันเลยนะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะคะอาจารย์ก็มีเวลาแต่ตอนเย็นๆนะคะก็ ภาพอาจจะไม่ได้คมชัดนักนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ใช้มือถือถ่ายนะคะเอาง่ายๆนะคะ easy easy นะคะไม่ผ่านการตกแต่งใดๆนะคะก็วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตนะคะการทำ ไก่ย่างนะคะไก่ย่างจะเป็นไก่ย่าง เขาสวนกวางนะคะหรือจะเป็นไก่ย่างหาดใหญ่นะคะหรือจะเป็น ไก่ย่าง วิเชียรบุรีนะคะก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะหรือจะเป็นไก่ย่างสมุนไพรนะคะก็ได้นะคะขอให้ว่ามันหมักอร่อยแล้วนะคะถ้ามันหมักอร่อยแล้วเนี่ยเราจะเรียกไก่อะไรก็ได้นะคะแค่เราจะเอาไป ปิ้ง ย่างอบทอดนะคะก็ตามสะดวกเลยนะคะอย่างลูกค้าอาจารย์บางท่านก็ไปอบโอ่งนะคะเพราะว่ามันสามารถทำได้ครั้งละหลายๆตัวนะคะเป็นสิบสิบตัวนะคะทีนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาสาธิตให้ดูนะคะอ่าหนึ่งถุงนะคะหนึ่งถุงนะคะตัวนี้นะคะมันจะมีอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะแต่ว่าอาจารย์บรรจุไปเนี่ยน่าจะประมาณอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะโดยประมาณนะคะพอดีอาจารย์เผื่อไว้นะคะเผื่อเหลือเผื่อขาดนะที่บรรจุไปนะคะทีนี้นะคะ อ่าหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนตัวนี้นะคะหนึ่งช้อนนะคะอ่าอย่างนี้นะคะอันนี้จะทำให้ดูนะคะอันนี้คือช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะตัวนี้นะคะจะประมาณเจ็ดกรัมนะคะเจ็ดกรัมนี่อาจารย์บอกก่อนนะเจ็ดกรัมนะคะถ้าช้อนนี้นะคะทีนี้นะคะหนึ่งถุงเนี่ยอาจารย์จะคิดไปที่เอ่อ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะหารเจ็ดนะคะหารเจ็ดจะจะตกอยู่ประมาณนะคะสามสิบห้าช้อนนะสามสิบห้าช้อนตัวนี้นะคะทีนี้นะคะอาจารย์จะมีอาจารย์จะหมักไก่วันนี้จะหมักไก่อยู่สิบกิโลนะคะอาจารย์จะใช้แค่ครึ่งถุงนะคะครึ่งถุงกับน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าสองร้อยห้าสิบนะคะอ่านะคะถ้วยนี้นะคะถ้วยนี้นะคะอ่า ถ้วยนี้อาจารย์ตวงน้ำนะคะไว้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะหรือประมาณครึ่งขวดนะคะครึ่งขวดตัวนี้นะคะตัวนี้ขวดนี้คือห้าร้อยนะคะห้าร้อยอ่า มิลลิลิตร นะคะแต่ถ้าใครที่ใช้ยี่สิบกิโลนะคะก็ใช้หนึ่งขวดนะคะหนึ่งขวดนะคะแล้วก็ผสมนะคะผงหมักหนึ่งถุงนะคะคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็สามารถหมักได้เลยนะคะแต่วันนี้นะคะอาจารย์ไม่ได้ใช้ไก่เยอะนะคะอันนี้ก็คือทำกินกับ หมักไว้นะคะทำกินกับเด็กๆในออฟฟิศนะคะอาจารย์ใช้แค่สิบโลนะคะมาดูตรงนี้หน่อยค่ะนิดนึงนะคะมาดูไก่หน่อยนิดนึงนะคะอ่า เนี่ยฮะไก่นะคะไก่ตรงนี้นะคะอ่าโอเคไก่นี้อาจารย์ใช้อยู่สิบโลนะคะอ่าอาจารย์ใช้แบบนี้นะคะ อ่าอยู่สิบกิโลนะคะอาจารย์ก็จะใช้แค่ ครึ่งนะคะ ถุงเท่านั้นนะคะหรือประมาณสิบแปดช้อนนะสิบแปดช้อนนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ อ่าทีนี้นะคะเราก็มาทำกันเลยนะคะ อันนี้ผงหมักไก่ที่อาจารย์ใช้ไปคลิปเมื่อกี้นะคะหมดแล้วอาจารย์ก็จะมาตักถุงใหม่เลยนะคะ อ่าตักถุงใหม่เลยนะคะ เราก็จะเทลงไป นะคะ เราก็จะเทลงไป แล้วก็ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็นะคะ อ่า เริ่มนะคะสิบแปดช้อนนะคะนับช่วยอาจารย์หน่อยก็ได้นะคะ อ่านะคะ หนึ่งช้อนนะคะ สองช้อนนะคะ สามช้อนนะคะ สี่ช้อน ห้าช้อนนะคะ หกช้อน เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอาจจะเอาสิบแปดช้อนนะคะ อ่าครบแล้วนะคะอ่า โอเค ครบแล้วนะคะเราก็อ่าเทน้ำใส่ลงไปนะคะ นะคะเทน้ำใส่ลงไป อ่า คนให้เข้ากันนะคะค่อยๆคนให้เข้ากันนะคะ จริงๆถ้าใส่ถุงมือก็สามารถใช้มือนะคะก็ได้นะคะ สามารถใช้มือก็ได้ แต่แนะนำให้ควรใส่ถุงมือนะคะ เพราะเครื่องเทศเข้มข้นมากนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะอาจารย์ใส่ไปให้หมดแล้วนะไม่ต้องใส่อีกนะคะ บดละเอียดเลยนะคะ บดละเอียดเลยนะคะก็ยิ่งถ้า แช่ข้ามคืนนะคะมันยิ่งซึมเข้าไปในตัวไก่ในตัวเนื้อของเราได้ดีนะคะรสชาติจะอร่อยกลมกล่อมขึ้นนะคะ คนพอเข้ากันนะคะ ให้ละลายหมดนะคะ เมื่อละลายดีแล้วนะคะเราก็เทใส่เข้าไปเลยนะคะ อาจจะเหลือบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะก็ไปละลายอีกทีในตอนหมักนะคะ อ่า เอาพอเข้ากันนะคะพอเข้ากัน นะคะทีนี้เราก็จะเอาลง มานะคะเราได้น้ำประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะเอามาใส่ที่ไก่เราเลยนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาหมักกันนะคะทีนี้นะคะอาจารย์ใช้ไก่อยู่เอ่ออยู่สิบกิโลนะคะจะเป็นน่องติดสะโพกนะคะแบบนี้นะคะอาจารย์ใช้อยู่สิบกิโลนะคะก็ดูนะคะอาจารย์ก็ใส่หม้อนะคะใส่หม้อนะคะ เพื่อให้คนได้สะดวกนะคะเรามีภาชนะแบบไหนนะคะเราก็เอาภาชนะแบบนั้นนะคะเอาที่เราสะดวกนะมีกะละมังก็ใส่กะละมังนะคะก็ได้หมดนะคะอ่านะคะทีนี้นะคะจากที่เมื่อกี้นะคะที่เราผสมไว้นะคะ ก็จะเทราดลงไปเลยนะคะอ่ะเถิบมาใกล้ๆหม้อหน่อยลูก อ่านะคะเราก็ค่อยๆเทลงไปนะคะอ่า นะคะ แค่นี้นะคะทีนี้เราก็จะคนนะคะอ่าสังเกตดูนะคะถ้าคนไม่ค่อยละลายเท่าไหร่ก็มันก็ จะมีติดบ้างนะคะกวาดออกด้วยนะคะเสียดายนะคะกวาด ออกด้วยนะคะเสียดายเอาให้หมดเลยนะคะ อ่าตรงนี้ยิ่งเข้มข้นนะคะกวาดเอาให้หมดนะคะ ทีนี้นะคะเทคนิคนะคะของเราก็คือเห็นไหมคะน้ำหมักมันจะพอดีแค่ทั่วตัวไก่นะคะไม่ได้จำเป็นต้องใช้เยอะนะคะ อ่าสังเกตดูนะคะอ่า เราก็แค่ให้มันทั่วตัวไก่สังเกตไหมคะน้ำก็จะเยอะอยู่แล้วเพราะมันก็มีน้ำที่ติดตัวไก่อยู่นะคะอ่านะคะ อ่า ดูนะคะ นะคะนะคะสังเกตดูนะคะตรงนี้นะคะอ่าหนูมาดูตรงนี้หน่อยลูกส่องดูน้ำนะคะ เห็นไหมคะมันจะมีน้ำนะคะมีน้ำอยู่เห็นไหมคะ อ่าของเรานะคะแค่ให้อ่าตัวนะคะตัวน้ำหมักตัวผงหมักเนี่ยเคลือบแค่ตัวไก่อย่างเงี้ยนะคะจริงๆเคลือบแค่บางๆแค่นี้นะคะมันจะซึมเข้าไปเลยนะคะด้วยความที่ว่ามันบดละเอียดนะคะบดละเอียดมากนะคะแค่ทั่วตัวไก่แค่นี้นะคะแล้วมันจะซึมเข้าไปเองแต่ว่าเราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะข้ามคืนนะคะถ้าใครทำทีละเยอะก็แบ่งใส่ถุงถุงละห้าโลห้าโลใส่ฟรีซไว้ก่อนนะคะแต่ถ้าตัวไหนที่จะย่างพรุ่งนี้นะคะแนะนำให้นะคะไม่ต้องเอาเข้าฟรีซนะคะอ่านะคะก็แค่คนตรงนี้นะคะอ่ะมาดูตรงนี้หน่อย นะคะอ่าอย่างนี้นะคะ เราก็แค่ คนให้มันทั่วนะคะอ่า จริงๆถ้าใครมีเป็นชามใหญ่ๆนะคะเป็นกะละมังนะคะก็ จะสามารถคลุกได้ดีนะคะของอาจารย์นี่เป็นหม้อนะคะ อ่า นี้นะคะนะคะมันจะมีน้ำอยู่นะคะ แค่ขยับไปขยับมาอ่าแล้วก็คลุกนะคะคลุกสองมือนะคะ อย่างนี้นะคะค่อยๆคลุกไปนะคะคลุกเบาๆนะคะไม่ได้ต้องขยำมันนะคะอันนี้บอกก่อนนะคะ ไม่ต้องขยำหรือทำอะไรมันนะคะอ่า แค่ให้มันโดนนะคะโดนน้ำหมักนะคะอ่า ขอให้โดนน้ำหมักนะคะแค่นี้นะคะ ขอให้น้ำหมักทั่วตัวไก่เนื้อไก่เราแค่นี้นะคะบางๆนะคะ แค่นี้นะคะมันจะซึมเข้าเองนะคะมันจะซึมเข้าเองนะคะของเราเนี่ยมันเป็นแบบละเอียดนะคะอ่าพรุ่งนี้ตอนเช้ามาหมักย่าง ทอดได้เลยนะคะ อ่า คลุกแบบนี้นะคะคลุกเบาๆนะคะไม่ต้องไปขยำนะคะ ไม่ต้องไปขยำมันนะคะมันเข้ากันอยู่แล้วนะคะอ่าสังเกตดูนะคะน้ำหมักเราเหลืออีกเยอะเลยนะคะอ่าสองดูสิคะ อ่า สองฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ อ่าเห็นไหมคะ น้ำหมักเราเนี่ยยังมีเยอะอยู่เลยนะคะ อ่าน้ำหมักเราก็จะเหลือนะคะ โอเค ทีนี้นะคะเราก็เอาใส่ถุงไว้นะคะ เหมือนที่บอกไปนะคะที่ ถ้าไม่ ขาย เลยนะคะก็ให้ฟีดไว้นะคะการฟีดไว้นี่อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะฟีดแข็งไว้นะคะจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนี่ข้อแนะนำนะคะวันไหนจะใช้ค่อยเอามาคลายในช่องตู้เย็นปกตินะคะหรือใส่ถังน้ำแข็งไว้นะคะก็สมมติจะขายพรุ่งนี้นะคะตัวที่ฟีดไว้นะคะเราก็เอาตัวที่ฟีดไปใส่ถังน้ำแข็งไว้นะคะวันถัดไปก็ย่างเลยทอดเลยแล้วแต่จะเอาไปทำยังไงนะคะมันจะเข้าถึงเนื้อในอร่อยเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะไก่เนี่ยนะคะไก่เนี่ยเราจะ ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะรสชาติมันโอเคอยู่แล้วนะคะแต่หรือว่าแล้วแต่ชอบนะคะจะสามารถใส่ ที่เป็นน้ำตาลก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะใครชอบหวานก็ใส่เข้าไปนะคะแต่ว่าสูตรนี้อาจารย์มันจะเหมาะสำหรับไก่นะคะมากนะคะก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ ลดเวลานะคะลดต้นทุนด้วยนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็จะเอาใส่ในถุงนะคะอย่างนี้นะคะอันนี้อาจารย์ทำให้ดูนะคะ อาจารย์ก็จะใส่อย่างนี้นะคะ ตอนเช้ามาอาจารย์ก็หมักย่างได้เลยนะคะ อ่าประมาณ สามสี่ น่องก็จะประมาณกิโลหนึ่งแล้วนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นถุงๆไว้อย่างนี้ เอาไว้ทำกินสำหรับหนึ่งครั้งหนึ่งมื้อนะคะถ้ากรณีที่เราทำละเอียดนะคะ เราก็จะไปฟรีซใส่ตู้เย็นไว้อย่างนี้เลยนะคะง่ายๆนะคะอ่า เราก็จะใส่ถุงไว้นะคะ ใส่แบบนี้เลย นะคะ ใครมีถุงใหญ่ใส่ถุงใหญ่นะคะ อ่าบางคนอยากจะไปใส่ข่าตะไคร้เพิ่มได้ไหมนะคะอ่าบอกว่าได้นะคะแต่ว่ามันก็จะ เปลืองต้นทุนของเรานะคะ ถ้ามันอร่อยอยู่แล้วนะคะสูตรที่อาจารย์ให้ไปนี้นะคะมันอร่อยอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มนะคะ อ่าเพื่อลดต้นทุนนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็แพงเหมือนกันนะคะ อ่า เราก็ใส่เป็นถุงๆไว้อย่างนี้ นะคะอ่า อ่านะคะเราก็ ถุงสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า เราก็ใส่ไว้อย่างนี้นะคะ เหมือนอย่างนี้นะคะสังเกตดูนะคะเห็นไหมคะน้ำหมักเรานะคะจะเหลืออยู่นะคะสามารถใส่ไก่ได้อีกเป็นสองกิโลเลยก็ได้นะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไปย่างเอาไปทอดนะคะเอาไปหมักได้เลยนะคะ ก็เราก็ได้ไก่อยู่สี่ถุงนะคะสิบกิโลนะคะทีนี้เราก็เอาไป ปิ้งย่างอบทอดนะคะตามชอบเลยนะคะอ่าอันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะให้ดูง่ายขึ้นนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่แล้วน่าจะทำได้ดีกว่าอาจารย์นะคะอันนี้สาธิตให้ดูนะสำหรับลูกค้าหลายท่านที่ สอบถามและโทรเข้ามาถามกันว่าทำยังไงหนูไม่เคยทำเลยนะคะอันนี้คือวิธีการง่ายๆนะคะแต่อีกวิธีการหนึ่งก็คืออย่างที่บอกนะคะล้างไก่เสร็จใส่ถุงยาวๆใหญ่ๆนะคะถุงยาวๆใหญ่ๆนะคะก็ ล้างไก่เสร็จใส่ถุงใส่ถุงไปนะคะแล้วก็ ผสมผงหมักนะคะผสมผงหมักเสร็จแล้วมัดปากถุงนะคะแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมานะคะกลิ้งไปกลิ้งมาแค่นั้นก็ยกเข้าไปทีละยี่สิบโลใส่ถังน้ำแข็งใส่ถังน้ำแข็งเลยแบบนั้นก็ง่ายนะคะโดยไม่ต้องมาคลุกนะคะอ่าแล้วแต่ชอบนะคะอ่าว่าจะทำยังไงนะคะถ้าเราผงหมักมันอร่อยนะคะไม่ว่าเราจะ ทำอะไรมันก็อร่อยนะคะอาจารย์บอกไว้แบบนี้ละกัน โอเควันนี้นะคะก็ ฝากด้วยนะคะ อ่าหนึ่งถุงนะคะหมักได้ยี่สิบกิโลนะคะบางท่านอย่างที่บอกสามสิบห้ากิโลก็มีนะคะเอาตามชอบนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ของอาจารย์นะคะโอเคสวัสดีค่ะ